สวัสดีครับอยู่ในช่องคุณพ่อการ์ดไฟอีกครั้งนะครับ เย่ความจริงอัดไปรอบหนึ่งแล้วเสียนะครับ คลิปเสียเพราะฉะนั้นคุณพ่อเลยไม่ได้เปิดกุญแจให้น้องๆดูนะฮะ ก็สัปดาห์นี้โดนไปสองนะครับ ก็ดอกแรกมาด้วยลูกรักนะฮะ โนนะฮะ ไม่ต้องสืบเลยว่า มาทุกอันที่เป็น Spotlight Cash เนาะ แล้วก็ได้ Valentina นะครับ คุณป้าเป็นใบที่สองก็เป็น pool ห้านะครับ จี้สองพลังสามเนาะ เปิดตัวสุ่มการ์ดหกจี้หนึ่งใบขึ้นมือก็จริงๆก็คือ เพราะว่าคลิปมันเสียเลยคุณพ่อเลยได้ไปลอง ลอง deck ที่คุณพ่อคิดว่าฝันไว้ว่ามันน่าจะน่าจะเล่นได้ ก็นั่นแหละมันคือความฝันนะครับ เพราะฉะนั้นมันเล่นไม่ได้เนาะก็เลย น่าจะไม่ได้ทำให้ดูอาจจะเล่นสักตาสองตาให้ดูกับ deck deck meme meme deck ฝันๆเนาะแต่ว่าสิ่งที่ป้า Valentina น่าจะเข้ามาได้ง่ายที่สุดกับทั้งหมดเลยก็คือโลกินั่นเองนะฮะ คุณพ่อก็เลยเตรียมโลกิไว้ให้ให้ป้านะครับ ซึ่งพ่อจริงๆมีการที่อยากจะเปลี่ยนก็คือเอาอันนี้ออกไปใส่เป็นอ่าใส่เป็นลูกเคจมาแทนนะครับ เพราะว่าใส่ลูกเคจกับป้า คุณพ่อคิดว่าน่าจะคุ้ม น่าจะคุ้ม เพราะว่าป้ามันใส่การ์ด หก จี แล้วลดพลังไป สาม จี อ่ะ มันก็เลยถ้าใส่ลูกเคจมามันน่าจะคุ้ม แถมเอาไว้กันเจอพวก deck ที่มันลดพลังเราได้อีกต่างหากเนาะก็ประมาณนี้เนาะกับโลกินะฮะ ก็จะใส่โฮปมาเพิ่มอย่างปกติก็คือมีโฮปมีลูกเคจเนาะที่เหลือก็คือเหมือนเหมือนกับโลกิธรรมดาทั่วๆไปมีม็อกกิ้งเบิร์ดมีอะไรพวกนี้นะครับ อีกเรื่องที่คุณพ่อเตรียมไว้ก็คือเบลส์นั่นเองเนาะแต่ว่าอย่างที่บอกนะน่าจะไม่ได้เล่นเนาะถ้าเล่นก็ดูก่อนละกันโอเคอือฮึเห็นว่าแรงลดนะเพราะอะไรเพราะว่ามูแต่ไปลอง deck กาวนะฮะ deck กาวก็ต้องเป็น deck กาววันยังค่ำนะไม่ไหวจริงๆนะคือแบบอันนั้นขึ้นไอ้นี่ไม่ขึ้นไอ้นี่ขึ้นไอ้นั่นไม่ขึ้นไอ้นั่นขึ้นไอ้นี่ขึ้นแต่ว่าพื้นที่ไม่ให้อำนวยซะงั้นนะแบบแต่ละอย่างมาปวดหัวเลยนะฮะโอเคก็เลยกลายเป็นก็เลยลื้อออกแล้วเปลี่ยนเป็นเบลส์เบลมันก็ดีแต่ข้อเสียมันคือมันไม่มีตัวพลังแรงๆถ้าถ้า Valentina ไม่มาอะไรพวกเนี้ยอืมเจ๋งไปเลย ว้าวเยี่ยมเลย โลเคตอ้วอำนวยชวดๆนะฮะ โลเคตนี้เอื้ออำนวยกันสุดๆไปเลยนะฮะโอเคดูเซดูเซอือฮึอือฮึเดี๋ยวดูดิป้าจะให้อะไรเรามานะฮะ แล้วก็เคเบิลจะไปดึงอะไรเขามาให้เรานะ มีเจ็ดใบไม่ได้เป็นธานอสเนาะอือฮึอือฮึอ่าหลุดหรือเปล่านี้อ๋อไม่หลุด มาขอกัดหน่อยเอ้ยอ่ะเอ้ยอ่ะเอ๊ เอ๊ เอ๊นี่มันอะไรกันครับเนี่ย อันนี้ออกไปป้าลง เอ๊นี่มันอะไรกันครับเนี่ย เอ๊ A B C D E F G เลยนะ โอเค อย่างนั้น turn หน้าน่าจะลง Mockingbird Mockingbird จะลดไปหนึ่ง G สอง G กลายเป็น Mockingbird สอง ลดไปอีก G หนึ่ง อย่าคุ้มจริง โคตรคุ้ม เป็นเตนว่าไม่เป็นไรสิบก็ยังโอเค เอาอะไรมา Heldem Heldem เฉยๆนะ เฮ้ยฝั่งตรงข้ามกับเพิ่มความแข็งแกร่ง อายาไทบูนอลอ่ะ อือฮึ อ่า ลงคู่นี้คุ้มสุดเนาะ อืมแล้ว turn ต่อไปค่อยลงเป็นโลกี้นะฮะ แต่ฝั่งตรงข้ามมือเขาคล้ายๆเราอะลงเป็นโลกิก็ไม่น่าจะคุ้มปะ นะไดโนเสาร์ เขาว่าน่าจะเล่นโลกิดูสภาพแล้ว เพราะฉะนั้นแล้ว เราก็ ไปเป็นโลกิเลยละกัน อืม ขอเปลี่ยนหมดมือเลยแล้วกัน เสียดายนะตอนเนี้ยไอ้ collector มันไม่มันไม่บวกพลังตามโลกิแล้วอะไม่งั้นเหมือนสมัยก่อน ภาพจำยังชัดเจน ภาพจำยังชัดเจนนะสมัยก่อน โอ้ยมาช้าเกิน โอเคแต่มีช้าง โอเคยิงซะหนึ่งใบนะยิงเขาซะหนึ่งใบเขาก็น่าจะ เหงาเงือบแล้วเนาะ อืมไดโดไดโดเด้า มีไดโดเด้ามาด้วย ถ้าไดโนเสาร์ลงคุณพ่อคิดว่าไม่คุ้มกับตอนนี้ อ่ายิงไปสักหนึ่งเลนก่อน อีกหนึ่งเลน อีกหนึ่งเลน ไม่ หนึ่งเลนนี่ ไม่ โอ้โอ้โอ้ เอาอันนี้ลงก่อน โอ้ย หยุด หยุดสักทีเดี๋ยวเวลาหมดเออ ไอ้นี่ลง ไอ้นี่ลงไอ้นี่ลง บึ้มบึ้มบอกเลยบึ้ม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  บึ้มคุณพ่อลืมใส่ช้างฉี่ลงไปในนี้นี่แต่ไม่เป็นไรที่มันเต็มแล้วเนาะ ถ้าใส่ช้างฉี่ก็ไปลดตัวอื่นสักตัวสองตัวก็ได้เนาะ อ่ะ เกิดอะไรขึ้น โอเค อ่ะ ตูม แล้วก็ ดูที่เขาส่งใครมา สุบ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  โอ้ยค้างเลย <laughs> เดี๋ยวเอ้า หลุดเลย หลุดเลย โอ้ยตายแล้ว โอ้ยตายแล้ว อ้าว อ้าวโอเค โอ้โห อ๋อเขายิงเราทิ้งเหมือนกัน อ๋อช่างฉี่เขาน่าจะยังมีอยู่เนาะ หลุดเฉย หลายอย่างเกินไปนะอากาศมันร้อนนะมันร้อนจัดๆเลยนะก็เลย หลุดไปไม่แปลกใจนะฮะ <laughs> ก็อย่างนี้แหละโลกิเนาะเอายังไงได้นะก็โลกิมันก็คือโลกิมันยังค่ำนะฮะ โอ้ quest ผ่านหมดละ ครึ่งวัน quest ผ่านครบ โอเค มาโลกิอีกสักตานะฮะ เพราะว่านี้เราไม่ได้สุ่มนะมันก็เลยมีเวลาเยอะนะไม่งั้นสุ่มผมว่าจะพูดมากนะ เราไม่ได้สุ่มอ่ะคนไทยนะฮะ ชื่อครีเอทีฟมาก โอเคโอเค อืม สโนการ์ด ไอ้ยา อืม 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 ฮูด เล่นเด็กขยะเหรอ จังค์ ลิมโบ ลิมโบ อืม โอเคขยะ เด็กขยะแน่นอน จั่วอะไรดีๆดิ ก็ได้ ก็ยังดีกว่า ไม่เป็นไรนะเพราะว่า แม้ collector มันจะโดนเลนนี้มันจะโดนปิดไปแต่ว่ามันก็ยัง buff พลังของ collector ได้อยู่ ระเบิด โอ้ยที่มือเต็ม โอ้ยแย่แย่แย่เจ๊ อืม อืม Turn ห้าคุณพ่อว่าจะลงเป็น เป็น duck เออเป็นนกเนาะ เอ๊ะ หรือว่า turn นี้คุณพ่อลงเป็นนี่ดิ turn หน้าเราจะได้ลง ได้ลงได้เยอะๆหน่อย นี่ไปเลยช่วงช่วงช่วงอะไรอยู่เนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวจบตานี้คุณพ่อขอรีเกมหน่อยนะ เดี๋ยวจะ pause คลิปนะฮะ มันชวังชวังชวังอะไรตั้งแต่เมื่อกี้แล้วนะ โลกิ อืม ไม่รู้แล้ว น่าจะไม่ไหวตานี้ น่าจะไม่ไหว มันจะยิงมาเป็นเจ็ดจี้ เจ็ดจี้ โอเคซ้ายต้องปล่อยไปละซ้ายไม่ยุ่งละ อืม เจ็ดจี้ ถ้าอย่างนั้นเปลี่ยนมือทิ้งไปเลย คุ้มกว่าเนาะ จะลงได้แปดจี้ เป็นไนฮิลัส โอเคก็ไม่ได้แย่นะ เราเริ่มหลังด้วย อืม หก เก้าสิบห้ายังไงก็แพ้ขวา ซ้ายก็แพ้เนาะ แต่ถ้าซ้ายโยนขี้ไปได้ก็แพ้อยู่ดียอมแพ้ไปเถอะ <laughs> โอเคเดี๋ยวเดี๋ยวคุณพ่อรีเกมแป๊บนะ โอเครีเกมมาแล้วนะฮะน่าจะดีขึ้นเนาะ เดี๋ยวลองเล่น Bounce ให้ดูครั้งหนึ่งละกันอาจจะต้องมันมันไม่ต้องอ่านอะมันต้องปรับเยอะเลยแหละเพราะว่า มันไม่มีตัวพลังใหญ่ถ้าถ้า combo มันไม่ขึ้นนะแต่ถ้า combo มันขึ้นมันก็โอเคเนาะ เอ้ยลืม คุณพ่อจะเอาไอ้นี่ออกลืม คุณพ่อจะเอาบิชอปออกไม่ได้ใช้เนาะเพราะมัน The Hood The Hood น่าจะดีกว่า ในกรณีนี้คุณพ่อว่า The Hood น่าจะ work กว่า โอเค เพราะว่าลองลอง บิชอปและมารพลังมันน้อยเกิน Hood มันยังได้พลังข้อดีของมันเนาะ โอเค เนี่ยแล้วก็ bug อีกอย่างหนึ่งของ deck นี้คือ Quinjet กับ Falcon นะมันค่อนข้างจะเป็น bug แบบ มันดึงอะ Falcon มันโอ้โห Falcon มันก็ดึงดึงไอ้นี่ออกไปดึง Quinjet ออกไปอะทำยังไงอะ โอ้โห แต่ละพื้นที่ อืม อืม แล้วเดี๋ยวดูว่า ว่า ดูพลังเขาแล้วกันว่าอันไหนเยอะกว่ากันเนาะ ถ้าอย่างนี้คุณพ่อ ยก ยก Quinjet ออกแล้วใช้ Falcon ดึง Collector พลังเป็นสองคุ้มกว่า อืมคุ้มดีอะไรที่คิดอย่างนี้ถูกละ คิดที่อันนี้อันนี้คิดถูกคิดถูกแบบคิดถูกคิดถูกนะ โอเค แต่ว่ามันอ่ามันมันเป็น deck ต้นเกมมันเลยได้เปรียบพูดอย่างนี้ดีกว่าเพราะว่า deck มันเป็น deck ต้นเกมแต่ฝั่งตรงข้ามก็ไม่ได้แย่นะฝั่งตรงข้ามก็เป็น deck ที่ดีนะ แล้วก็ต้นเกมแรงเหมือนกันนะแต่วันนี้เผอิญว่าต้นเกมมันดีกว่าเท่านั้นแหละ โอเค อีกสักอ่าเมื่อกี้ไม่ได้เล่นเท่าไหร่ในสักตาหนึ่งกับเบลส์นะฮะ เบลที่ใส่ป้า Valentina เข้าไปไงล่ะ อ้าวมาสิบโมงแล้วเหรอ คุณพ่อนึกไม่ดู quest ผ่านมาแล้วอ่ะมัน quest quest เขาทำไม quest เพิ่มอีกสอง quest อ๋อ <laughs> งง เดี๋ยวเราไม่ได้ชดเชยนะคุณพ่อไม่ได้เปิดตู้นั่นเรามาเปิดกล่องเกลือกันนะฮะ เห็นนะคุณพ่อซื้อแพ็คมาเพราะฉะนั้นก็จะได้ได้มาพันกว่านั่นเองนะฮะโอเค อืม อืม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  ไอไม่ลงแล้วกันลง Collector ก่อน ไอ้ยา อู้ Collector แล้วก็แองเจล่า กับ กับกับแองเจล่ากับฮูด หรือแองเจล่ากับยอนดู แองเจล่ากับฮูดนั่นแหละแล้วก็เอายอนดูคู่กับฟอลคอนหรือ โฮปก็ได้เนาะ เดี๋ยวลงโฮปก่อนแล้วค่อยลงแองเจล่า ก็เดี๋ยวดูอีกทีนึงแล้วกัน ดูมือก่อนแล้วกัน แต่ว่าฮูดอะลงซ้ายแน่ อืมอย่างเงี้ยลงเป็นไอ้นี่แล้วกันเนาะ แล้วก็ลงแองเจล่า ลงยอนดู สโคเปียน อืม แองเจล่าคุก โอ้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  โทรศัพท์ร้อน <laughs> อากาศมันร้อนเนาะ เดี๋ยวอาจจะต้องพอดคลิปอีก ตาเออตอนนี้อาจจะต้องพอดคลิปอีกทีหนึ่งเนาะ อืม เป็นอย่างนี้ด้วยกัน อ่า อ่ะ อย่างนี้แหละ แล้วค่อยเอา ฟอลคอนยก อย่างน้อยเราจะได้ตัวพลังหกมา ไม่งั้นพลังมันน้อย แถมให้ Collector มีพลังบวกด้วย แล้วก็ได้บึ้มเขาด้วย โอเค ตัวปัญหาไปหนึ่งตัว เทิร์นหน้าก็ได้บวกอีกหนึ่งจี้ เด็กไอ้นี่แน่นอนเลย เด็กลดพลัง โอเค จองไว้หนึ่ง อ่า ไม่ได้ ต้องลงฟอลคอนก่อน ก็ลงนี่ ลงนี่ ลงนี่ อืม แล้วนี่อะไรเนี่ย เอฟเฟกต์ค้าง เครื่องมันร้อน อืม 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 โอ้โห ป้า ปวดหัวเลย ปวดหัวเลยป้าใน ป้ามานี่ปวดหัวจริง อืม หก เจ็ด หก อ้าว อ๋อ ป้ามาหมดเวลาด้วย อ๋อ ฉันปวดหัวกับเธอมาก ขวาอีกทีนึง โอ้ อ๋อ เต็มบอร์ดอยู่แล้วนี่หว่า โอ้ย ตาย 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 เป็นซะอย่างนี้ โอเค ก็อย่างที่เห็นนะ ป้ามันก็เป็นป้าวันยังค่ำนะ ป้าเรียกป้านะ สังคมป้า โอเค เดี๋ยวคุณพ่อพอดคิดอีกทีหนึ่งนะ มันร้อน โอเค เปลี่ยน locate ครั้งที่สามนะฮะ ก็คราวนี้อยู่หลังบ้านแล้ว น่าจะดีขึ้นนะ น่าจะไม่ร้อนเท่าไหร่แล้ว สรุปแล้วป้าก็คือเล่นกับ คุณพ่อว่าเล่นกับโลเกียมันจะคุ้มที่สุดแล้วแหละ เล่นกับคนอื่นมันก็อย่างนั้นปะ เล่นกับเบลส์มันก็โอเคนะแต่ว่ายังเห็นนะเบลส์มันข้อเสียคือพลังมันน้อยแบบน้อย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 นะ โลกิมันยังดีตรงที่พลังมันยังเยอะ มันยังมีตัว buff พลังอย่างไดโนเสาร์มีตัว buff พลังอย่าง โลกิที่เสกได้แล้วก็ป้ามาช่วย buff พลังอีกตัวหนึ่งให้เนาะไม่รวม Collector อีกตัวหนึ่งก็ถือว่า เอ๊ะมันก็ดีอยู่แล้วแหละโอเคเรามี พื้นที่ที่น่าสนใจสำหรับไดโนเสาร์ข้างซ้ายนะฮะ แฮมโอ้โห อือหือ จริงถอดโฮปออกแล้วไปใส่เป็นไอ้พวกนี้ก็ยังได้เหมือนเดิมนะ อืม ถอดไดโนเสาร์ไอ้ถอดโฮปออกไปใส่ชางชีเหมือนเดิมก็ยังโอเคนะเพราะว่ามันเพิ่มแค่ลูเคจก็พอแล้ว โอเคฝั่งเขาเล่นโป๊กเล่นพิกซี่นะ อืมฮึ อืม เจฟมาบัฟพลัง และไอ้ตัวที่ขโมยการ์ดมันไปไหนหมดโอ้ Red Guardian นี่ตัวแสบนะตอนนี้โอ้มี Red Hulk ด้วย ควินเจ็ต เดี๋ยวตรงข้ามน่าจะเล่น Red Hulk แน่ๆแล้ว อืม อะไรเนี่ยวุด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 ใหม่แล้วสงสัยตอนนี้ตาสุดท้ายนะรู้สึกเกมมันนี้มันเป็นบักบักแปลกๆนะ อู้ เซนทรี โอ้โลกิก็ไม่มา อ้าย อืม ถ้าโลกิมามันจะดีตรงที่มันเออกอปได้แล้วมันเผื่อได้ไอ้ตัวอื่นของฝั่งตรงข้ามมา ได้ตานอส แพ้ทางแพ้แบบแพ้ทางแบบสุดๆเลย
ทุกอย่างพร้อมแล้ว
ฝั่งตรงข้ามลงเรดฮักแน่ แต่ลงตรงไหน
คู่ต่อสู้ Snap
เขาลงเรดฮักแน่ เพราะฉะนั้นเขาไม่ลงขวาแน่นอน เขาไม่ลงกลางก็ซ้ายนะ อ่าข้อเสี่ยงเราคือถ้าเราลง นี้เราก็ชนะได้เพราะว่าถ้าเขา ถ้าเขาไม่ลงไปทางนี้ อ่ะ แต่สุดท้ายแล้วเสี่ยงๆไป อ่าว่าแล้วไม่ลงลงเป็นแอนนาฮิลัส แต่เรายังชนะได้เพราะว่าเราไม่ได้ move เจฟเนาะ โอเค โอเคยังจบสวยนะฮะ
ชัยชนะ
โอเคก็น่าจะประมาณนี้เดี๋ยวเรามาเปิดสุ่มกล่องเกลือกันดีกว่านะฮะเดี๋ยวเราคุณพ่อพอสคลิปเพื่อไปแลกการ์ดก่อน โอเคกลับมาแล้วนะฮะแลกได้สี่กล่องทองนะครับแล้วก็มีกล่องม่วงเกลืออีกหนึ่งกล่องเพราะฉะนั้นเราเอาเลิกเอาใช้ได้กล่องเกลือก่อนหนึ่งกล่องนะฮะไป ไม่คาดหวัง ไม่มีความคาดหวังกับไอ้กล่องนี้เลยนะและถ้ามันได้แวเรียนมานี่คือแบบโคตรโชคดีนะ อันนี้ดีกว่าพอคาดหวังได้บ้างนะแต่ทีนี้แวเรียนอะไรออกมาไหม แวเรียนดีๆดิ นี่อวตารอะไรที่ไหนเนี่ยอวตารติดๆกันแล้วนะ แวเรียนไม่ออกเลยฮัลโหล โอ้โห เกินไป โอ้ เกลือ นานๆอย่างนี้หรือ <laughs> ฉายาโอ้เกลือเกินโอเคเลย สัปดาห์นี้ยังไงก็ได้หนึ่งหนึ่งดอกแน่ๆอาจจะได้ถึงสองดอกนะครับก็ อาทิตย์หน้าขึ้นซีซั่นใหม่แล้วก็ก็มาเปิดกันอยู่ดีนะก็ยัง ก็ยังถือว่าซีซั่นนี้ถือว่า ดีกว่าที่คิดเพราะว่าคิดตอนแรกคิดว่าจะช่องใช้โทเค็นแลกการ์ดทั้งหมดทั้งซีซั่นเลยนะทั้งเดือนกลายเป็นว่า แลกแค่เดือนแรกอ่ะสัปดาห์แรกสัปดาห์เดียวเนาะ ก็ถือว่าอาทิตย์หน้าแล้วอาทิตย์หน้าถึงเดือนหน้าถ้าเป็นอย่างนี้อยู่ก็ยังเก็บโทเค็นไว้ได้นั่นเองนะฮะ ก็สรุปแล้วป้า Valentina เป็นยังไงนะป้า Valentina ผมว่าโอเคนะเอาจริงๆมันดีมากๆกับโลกิกับแก๊งเดอะชิลกับแก๊งถึงแม้เจได้เป็นไฮดราก็ตามแต่ก็ดีมากกับแก๊งชิลแล้วก็พวกโลกิเนาะ แล้วก็พวก deck ที่ อันจริงพวกใส่วองใส่ชางฉีอ่ะใส่วองใส่ลูกเคดมาคุณพ่อก็เหมาะคิดว่ามันเหมาะกับการที่จะใส่แฮสเมดมาเพราะฉะนั้นมันใส่แฮสเมดใส่ป้าใส่ อะไรพวกนี้มันก็จะกลายเป็นหนึ่ง deck แล้วซึ่งคุณพ่อก็จริงๆก็อยากจะลองจัด deck อย่างนั้นอีกทีหนึ่ง deck toxic ก็ตั้งแต่ครั้งครั้งที่ตั้งแต่อาทิตย์ที่แล้วเนาะที่เออ ว่าจะทำ deck toxic แล้วก็ไม่ได้ทำเนี่ยคราวนี้น่าจะได้ลองทำ toxic จริงๆสักทีนะฮะก็ ถ้ามัน work ไม่เหมือนกับ deck เก่าๆหรือ deck bounce เก่าๆของเราเราก็จะ จัดให้ดูแล้วกันนะครับวันนี้คุณพ่อไปแล้วนะฮะ ไว้เจอกันใหม่นะครับสวัสดีครับ